สวัสดีค่ะ เราจะมามาบันทึกยอดยกมาของบัญชีแยกประเภทนะคะ เข้าไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ คลิกที่ Workflow นะคะ แล้วก็ Set Balance Data ค่ะ กดโอเคนะคะ แล้วเราก็จะเลือกใส่นะคะ ตรงเงินสดนะคะ เงินสด แล้วก็ เอฟ สอง ค่ะ เอฟ สอง เราจะใส่จำนวนเงินเดบิตนะคะ เดบิต แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่ะ แล้วก็ เอฟ สิบ บันทึกนะคะ แล้วก็ไปที่เงินฝากกระแสรายวันค่ะ เอฟ สอง แก้ไขนะคะ เป็นยอดเงินเดบิตนะคะ เก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ แล้วก็ไปที่เงินฝากออมทรัพย์นะคะ เงินฝากออมทรัพย์ เอฟ สอง แก้ไขนะคะ เป็นเดบิต หกหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ เอฟ สิบ บันทึกเลยนะคะ ขออภัยนะคะ ขอมาแก้ตรงเงินสดนิดนึงนะคะ เข้าไปที่แก้ไขนะคะ ยอดเงินเดบิตเป็น แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่ะ แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ แล้วก็ไปที่ลูกหนี้การค้านะคะ ลูกหนี้การค้าก็ เอฟ สอง บันทึกเหมือนเดิมค่ะ ยอดด้านเดบิตนะคะ ห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ กับ เอฟ สิบ บันทึกนะคะ ไปที่สินค้าสำเร็จรูปนะคะ เอฟ สอง แก้ไขนะคะ ยอดด้านเดบิต หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะคะ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ แล้วก็ไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ค่ะ เครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์นะคะ ยอดด้านเดบิตนะคะ หกหมื่น บาท เอฟ สิบ บันทึกค่ะ แล้วก็ไปที่ค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เอฟ สอง แก้ไขค่ะ เป็นยอดด้านเครดิตนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ เอฟ สิบ Save ค่ะ แล้วก็ไปที่เจ้าหนี้การค้านะคะ เจ้าหนี้การค้า เอฟ สอง แก้ไขนะคะ ยอดฝั่งเครดิตค่ะ เก้าพันห้าร้อย บาท ขออภัยค่ะ เก้าหมื่นห้าพัน ค่ะ แล้วก็ไปที่เงินกู้ธนาคารระยะยาวนะคะ เงินกู้ธนาคารระยะยาว เอฟ สอง แก้ไขนะคะ ยอดฝั่งเครดิต หนึ่งแสน บาทค่ะ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ แล้วก็ไปที่ทุนจดทะเบียนนะคะ ทุนจดทะเบียน เอฟ สอง แก้ไขค่ะ ยอดด้านเครดิตนะคะ สองละ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ค่ะ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ ไปที่กำไรสะสมนะคะ เอฟ สอง แล้วก็ยอดฝั่งเครดิตเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ค่ะ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ แล้วเราก็จะมาดูยอดนะคะ ยอดรวม ฝั่งเดบิตและเครดิตนะคะ ตรงนี้นะคะ ยอดเดบิตเครดิตเราไม่เท่ากันนะคะ เนื่องจากว่าเราคีย์ตรงเงินฝากออมทรัพย์ผิดไปนะคะ จาก หกหมื่น เป็น หกพัน แล้วก็ เอฟ สอง แก้ไขนะคะ เป็น หกหมื่น ค่ะ เอฟ สอง บันทึกนะคะ แล้วเราก็จะได้เงินฝั่งเดบิตและเครดิตรวมเท่ากันแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ก็ Escape ออกเลยค่ะ กลับไปที่หน้าหลักนะคะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ